สวัสดีค่ะ คุณปิยพันธ์คุณประภาสีและคุณผู้ชมทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมายังงานแถลงข่าว การจัดงาน เอส โก Fair สองพันสิบสาม ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ ซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นเพื่อภาคอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ในการใช้พลังงานทดแทนค่ะ รวมไปถึงวันนี้จะมีพิธีลงนามนะคะ จากภาครัฐและส่วนต่างๆ โดยเฉพาะวันนี้พิธีลงนามก็จะร่วมกับสถาบันพลังงานอุตสาหกรรม และสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยร่วมกับสภาจังหวัดนั่นเองนะคะ โดยพิธีลงนามจะเป็นอย่างไรนั้น และบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เราจะเข้าไปติดตามข้างในพร้อมๆกันค่ะ
และท่านสุดท้าย
สถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรมสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท
ผู้แทนประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสงขลา
ร่วมกับกระทรวงพลังงาน
คุณวิริยา
ขึ้นของประชากร
ได้จัดแถลงข่าวการจัดงาน Thailand ESCO Fair สองพันสิบสาม
เราก็ต้องมีการที่ จะต้องใช้พลังงานเพิ่มขึ้น
และ ESCO Business Matching
ให้ลดลง
ผลักดันการลงทุนเพื่อการอนุรักษ์พลังงานสู่อาเซียน
ร้อยละยี่สิบห้าภายในสิ้น ปี เจ็ดสาม
เพื่อส่งเสริมให้มีการใช้กลไกบริษัท
ในแต่ยี่สิบปีเนี่ยเราก็พยายามที่จะ
จัดการพลังงานดำเนินโครงการด้านอนุรักษ์พลังงานเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ให้มีความสามารถได้ผลักดัน ให้มีมาตรการต่างๆเช่นการให้สิทธิประโยชน์ภาษี
พร้อมทั้งสร้างความเชื่อมั่นให้แก่สถานประกอบการกลุ่มอุตสาหกรรมและธุรกิจ
แก่บริษัทเอสโก้นะครับมีการยกเว้นภาษีแล้วก็ได้ร่วมมือกับสภาอุตสาหกรรม
ในการตัดสินใจ
แห่งประเทศไทยนะครับ
เลือกใช้บริษัทจัดการพลังงานเพื่ออนุรักษ์พลังงานได้อย่างเหมาะสม
ในประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ ก็จัดงานเอสโก้แฟร์และต่อเนื่องมาจากปีที่หนึ่งปีที่หกแล้วก็เข้าใจว่าเราก็น่าจะมีปีที่เจ็ดซึ่งอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน
จากแนวโน้มสถานการณ์ดังกล่าวทำให้กระทรวงพลังงานโดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน
วิธีการและกลยุทธ์นะครับให้เหมาะกับสถานการณ์นะครับ
ต้องเร่งหานโยบายและแนวทางเพื่อกำกับดูแลและส่งเสริมให้เกิดการอนุรักษ์พลังงานใหม่
Business Competitiveness of เอ อี ซี by ESCO
ในทุกๆสาขาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน
โดยผู้แทนจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน
และก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งในส่วนของผู้ประกอบการและประเทศ
ค่ะต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะ
รวมถึงการจัดหาและพัฒนาการใช้พลังงานทดแทนให้มากขึ้น
คุณหินนววงศ์ค่ะท่านได้แจกแจงนะคะรายละเอียดของการจัด
สำหรับการจัดงานครั้งนี้ประกอบไปด้วย สาม ส่วนหลักคือนิทรรศการการจัดสัมมนาและบูธของบริษัท
สูงขึ้นตามลำดับแต่ว่าในเมื่อที่มี
จัดการพลังงานที่มุ่งเน้นเผยแพร่หลักของธุรกิจบริษัทจัดการพลังงานโดยการแสดงผลงานของความ
โครงการที่ดีๆอย่างนี้นะครับเรา เมื่อปีที่แล้ว
จากงานนี้
สำเร็จในภาคต่างๆให้สถานประกอบการเห็นถึงประโยชน์ที่จะได้รับการใช้บริการของบริษัทจัดการพลังงานอย่างแท้จริง
ร่วมกันนะคะ ว่าเราเชิญไปเที่ยวระนองกันมีศูนย์พลังงานของสภาอุตสาหกรรม แห่งประเทศไทยนะร่วมกันลงนามนะคะ
สำหรับเวลาสิบห้านาฬิกาเป็นพิธีการลงนามสัญญา
ร่วมมือกันจัดงาน ESCO Business Matching ณบัดนี้ค่ะ
ความร่วมมือระหว่างสถาบันพลังงานและสภาจังหวัด
พลังงานนะคะคุณดนัยเอกมลค่ะท่านให้เกียรติเป็นสักขีพยานในการลงนามเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
โดยมีคุณสมหวังถุงสุวรรณประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และภาคอุตสาหกรรมจังหวัดตางๆ
แต่เว่ลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ
รวมจังหวัดชลบุรีจังหวัดสงขลา จังหวัดขอนแก่น จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดระนองเป็นต้น
ก็ในธุรกิจเอสโก้นะครับก็เราเริ่มต้นมาตั้งแต่ ปี ห้าหนึ่ง นะครับที่ ในส่วนของภาครัฐได้ให้การส่งเสริมในปัจจุบันนี้จากที่เราไม่ได้มีผู้ที่มาทำธุรกิจด้านนี้เรามี list อยู่กับสภาอุตสาหกรรมเท่าที่ทราบในตอนนี้เกือบ ห้าสิบ แห่งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าเรามีการพัฒนาในเรื่องนี้แล้วก็มี ความรู้มีความเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นทั้งเรื่องของบริษัทที่ดำเนินการ เอสโก เองแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับที่เข้าใจแล้วก็ ดำเนินการเรื่องนี้มากขึ้นเรามีโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นจากการสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องถึง เก้าสิบหก โครงการนะครับก็ใช้เงินไป พันล้านบาทในส่วนของ เอสโก Fund ที่จะไปลงทุนแต่ความจริงแล้วเรามี บางส่วนที่ผู้ประกอบการลงทุนเองอยู่ส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ก็ เห็นว่า อนาคตเนี่ยเรื่อง เอสโก นี้ก็จะเป็นเรื่องที่จะเติบโตแล้วสามารถที่จะช่วยให้เกิดการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ประสิทธิภาพสูงให้เกิดการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพให้กับประเทศครับได้ได้ได้มากขึ้นนะครับในภาคอุตสาหกรรมเองเนี่ยก็ต้องเป็นที่ยอมรับนะครับว่ามีอยู่หลายลักษณะนะครับเรามีโรงงานตั้งแต่ขนาดเล็กๆไปจนถึงปิโตรเคมีใหญ่ๆเนี่ยนะครับโรงงานใหญ่ๆที่มี อุปกรณ์มีวิศวกรมีเงินทุนพร้อมเนี่ยก็ก็คง คงไม่ไม่เท่าไหร่อาจจะช่วยเหลือตัวเองได้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมโรงงานขนาดเล็กหรือทุกขนาดนะครับเราจะเห็นว่า มีเรื่องของอุปกรณ์ที่หมดอายุแล้วหรือแม้กระทั่งว่าไม่หมดอายุแต่ละสมัยเนี่ยนะครับอีกมากมายนะครับที่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้มาใช้อุปกรณ์ประสิทธิภาพสูงแล้วก็สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายพลังงานได้บาง โครงการนะครับเปลี่ยนอุปกรณ์ไปแล้วเนี่ยคืนทุนไม่ไม่ถึงปีก็มีนะครับถ้าใช้ ระยะเวลา ทำงานสูงๆนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของธุรกิจเอสโก้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเป็นทางเลือกนะครับในการที่ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับแบ่งเบาภาระในเรื่องของการที่จะไปหาแหล่ง เงินทุนที่จะมาลงทุนด้วยตนเองนะครับเราก็จะมีเรื่องของการประกันความเสี่ยง ประกันเรื่องผลประหยัดอยู่ในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเอสโก้น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งที่จะช่วยให้เกิดการประหยัดพลังงานครับ จริงตอนนี้เนี่ยเราก็มุ่งเน้นไปที่กลุ่มของทางสภาอุตสาหกรรมนะครับในสมาชิกและนอกสมาชิกนะครับก็ เข้าใจว่าก็มี ความเข้าใจได้ส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็ยังมีอีก หลายส่วนที่ต้อง ทำความเข้าใจแล้วก็ กระจายข่าวหรือความเข้าใจเรื่องนี้ต่อไปอีกนะครับครับอันนี้เราก็ได้ดูขอบข่ายข้อกำหนดแล้วก็มีเรื่องที่เวียนมานะครับเราก็ได้เตรียมความพร้อมทั้ง หลายๆด้านความจริงจะมีเรื่องของกฎหมายที่จะเปิดนะครับทั้งเรื่องของการค้าเสรีเนี่ยนะครับถ้าเกี่ยวข้องกับส่วนที่ดำเนินการเรื่องการอนุรักษ์นี่นะครับเราก็จะต้อง พิจารณานะครับที่จะเตรียมรับ ในเรื่องของ เอ ซี ที่จะเกิดขึ้น ในทั้งทางด้านกฎหมายแล้วก็เรื่องของความพร้อมของบุคลากรแล้วก็เรื่องของความพร้อมบุคลากรของทั้งทางเอกชนด้วยนะครับอันนี้ก็คงได้พูดคุยในที่ประชุมกันอยู่ หลายครั้งในประเด็นนี้กับ การประชุมกับสภาอุตสาหกรรมบางทีก็มีการได้หารือกันอยู่
อันนี้ก็ต้องรอพัฒนา
ครับก็อยากจะฝากเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานนะครับ ความจริงก็มี แนวทางที่จะดำเนินการอนุรักษ์ได้หลายๆอย่างนะครับเราเริ่มจากความตระหนักนะครับแต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยถึงเราจะตระหนัก อย่างไรเนี่ยนะครับแต่ว่า ถ้าไม่ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ที่ล้าสมัยเนี่ยก็จะไม่เกิดการประหยัดอย่างเป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่ล้าสมัยเองเนี่ยนะครับก็ มีธุรกิจเอสโก้ที่จะเข้ามาช่วยแล้วก็เป็น ตัวที่จะทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอ เชิญชวนนะครับ ศึกษาเรื่องนี้หรือว่าดูถึงเรื่อง ของ ปัญหาที่เรามีอยู่แล้วเอสโก้เนี่ยจะช่วยท่านได้อย่างไรจริงๆก็มีทางออกอยู่แล้วว่าหนึ่งเรื่องเงินทุนเรื่องของเทคโนโลยีก็มีขั้นประกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเอสโก้เนี่ยก็จะเป็นทางเลือกที่ ดีให้กับผู้ประกอบการ ให้เกิดการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะแล้วเราก็ได้ทราบไปนะคะในเบื้องต้นแล้วก็ข้อมูลความรู้นะคะทางนี้ต้องขอขอบคุณคุณดนัยเอกมลผู้อำนวยการสำนักกำกับและอนุรักษ์พลังงานด้วยนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอีกท่านหนึ่งนะคะซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่จริงๆค่ะนั่นก็คือคุณหินนววงศ์ค่ะซึ่งเป็นรองประธานคณะกรรมการบริหารสภาพลังงานเพื่ออุตสาหกรรมกรรมการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะท่าน ค่ะอยากจะสอบถามนะคะท่านช่วงนี้อุตสาหกรรมนะคะประเภทใดที่เราอยากจะแนะนำให้เขานะคะได้รู้จักกับพลังงานเอสโก้กันค่ะ
พูดถึงอุตสาหกรรมที่ ใช้พลังงานมากเนี่ย ก็ควรที่จะให้ความสนใจมากที่สุดนะครับเพราะว่า เวลาที่ประหยัดพลังงานได้เนี่ยก็จะได้ได้เป็นปริมาณมาก ซึ่งก็หมายถึง เงินเงินที่ ที่ที่ค่าใช้จ่ายที่ลดลงเนี่ยก็สามารถลดลงได้มากด้วยนะครับการที่วันนี้มีการลงนาม สัญญา เอ็ม โอ ยู เนี่ยกับเจ็ดจังหวัดด้วยกันเนี่ย วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะให้ ทั้งเจ็ดจังหวัดเนี่ย มีมีการจัดเอสโก้ภูมิภาคขึ้นในจังหวัดของเขาซึ่งปกติเนี่ยเขาก็จะไปเลือก สถานที่เนี่ย ที่เป็นที่รู้จักกันดีในจังหวัดนั้นอย่างเช่นตามโรงแรมนะฮะซึ่งจะมีห้อง พอที่จะ ให้ผู้คนมาฟังได้เนี่ยร้อยร้อยกว่าคนนะนี่ก็เป็นเป้าหมาย เพื่อเพื่อว่าเวลา ไปเผยแพร่วิชาความรู้ต่างๆตลอดจน เวลาไปออกบูธเนี่ยซึ่งปกติก็จะมีบูธ มามาแสดงมากกว่าสิบบูธ ก็ก็จะได้มีเป็นที่แพร่หลาย ได้ได้มากนะครับ ที่ใช้มากที่สุด ก็อย่างเช่นทางด้าน เอ่อ เปโตรเคมี ทางด้าน ซีเมนต์ ทางด้านแก้วกระจก ทางด้านอาหารด้านสิ่งทอด้านเหล็ก ด้านยาง
เกือบจะภาคทุกอุตสาหกรรมเลย
กระดาษ
ค่ะ
ที่ที่พูดในในกลุ่มนี้
ค่ะ
จะใช้พลังงานมากนะครับแต่ว่า อย่างอย่างเช่นอะไรใช้น้อยนะอย่างเช่นใช้น้อยก็อย่างอัญอัญมณีอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ก็ก็ใช้น้อย น้อยกว่าเยอะนะฮะ เป้าเป้าหมายที่เราจัดมา ห้าปีนะครับแล้วปีนี้เป็นปีเป็นปีที่หกเนี่ย ก็จะมีผู้เข้าชมเนี่ยไม่ต่ำกว่าแปดร้อยคนทุกปี นะครับ ก็ก็ นอกนอกจาก มามา ฟังดูว่า ผู้ประกอบการเนี่ยที่ ทำแล้วได้ผลเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็จะจัดเวทีให้เขาเนี่ยได้มาเล่าสู่กันฟัง นะฮะ นอกนอกจากนั้น ข้างข้างนอก ห้องสัมมนาเนี่ยเราก็ยังมีการจัดบูธนิทรรศการเนี่ยก็ให้ทางเอสโกเขาเอาผลงานที่เขาทำมา พวกอุปกรณ์ตรวจวัดต่างๆ แล้วก็มาตรการต่างๆเอามาเอามาแสดงให้ดูด้วยทั้งนี้ก็เป็นการ ให้ความรู้กับผู้ที่มาเนี่ย ไม่ใช่ได้ความรู้จากในห้องสัมมนาอย่างเดียวก็ยังได้มาเห็นของจริง แล้วก็ได้มาพูดคุย แล้วก็เราก็ยังมี Information Center นะครับซึ่ง เราก็จะมีคนที่มีความรู้เนี่ยให้การปรึกษาหารือได้ด้วย พูดพูดถึงด้านพลังงานนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าในสิบประเทศอาเซียนด้วยกันเนี่ย เวลามีการประกวด อาเซียน Energy Awards เนี่ย นะซึ่งมีมาแล้วประมาณไม่ต่ำกว่าห้าปีเนี่ย ก็หมายความว่า ในอาเซียนสิบประเทศเนี่ย ประเทศที่เขามีผลงานดีเด่น ในเรื่องนวัตพลังงานของเขาเขาก็ส่งเข้ามาสมัครแล้วก็มาประกวดกัน นี่ก็ปรากฏว่าในช่วงห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเมืองไทยเราเนี่ยก็จะ ได้รางวัลชนะเลิศ นะฮะถึงสี่ปีนะครับในเรื่องของโรงงานควบคุม ซึ่งอันนี้ก็เป็นที่ยอมรับ นะครับของ ประเทศเพื่อนบ้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์เนี่ยว่า ทางเราเนี่ย เรื่องเรื่องนี้เราเป็นผู้นำเขาอยู่ครับ ครับก็อยากจะ ฝาก ท่านผู้ฟังนะครับว่า ท่านที่มีธุรกิจไม่ว่าจะเป็นด้านอุตสาหกรรมหรือด้านอาคารเนี่ยแล้วท่าน มีความสนใจ นะว่าเอ๊ะ ไอ้เรื่องเอสโกเนี่ยเขามาช่วยเราได้ยังไง แล้วก็มาตรการ มันคืออะไรมันทำได้ยังไง ทำไมมัน มันมันถึงลด ใช้พลังงานได้ทำให้ประหยัดเงินได้ซึ่งอันนี้ทั่วโลกเขาก็ทำกันอยู่ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้สมัครมาที่สถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรม นะฮะตามโทรศัพท์หรืออีเมลนะฮะซึ่งขอได้นะครับ ที่ที่สถาบันพลังงานเพื่อที่จะจองที่นั่ง นะฮะแล้วก็ถึงวันนั้นเนี่ยงานเราก็จะเริ่มตั้งแต่แปดโมงครึ่ง นะฮะเราก็จะมี รายการ กำหนดการเป็นที่น่าสนใจตลอดเลย นะ โดยโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะฮะแล้วแล้วท่านก็จะได้ พบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับท่านก็ให้เกียรติ มาเป็นประธานแล้วก็มามอบโล่ ประกาศเกียรติคุณเนี่ยให้กับทั้งผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จให้กับบริษัทเอสโก้ที่มีผลงานดีเด่นแล้วก็ให้กับสถาบันการเงินทางธนาคารเนี่ย ที่ได้ให้การสนับสนุน ที่ดีนะครับกับโครงการเอสโก้แล้วภาคบ่ายท่านก็จะได้ ฟัง ตัวอย่างนะฮะซึ่งเราจะจัด ให้ ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมาเล่าให้ฟัง นะฮะว่าเออเขาทำยังไง แล้วเขาทำ มาตรการเป็นยังไงใช้อุปกรณ์อะไรแล้วประหยัดเงินได้เท่าไหร่การลงทุนเป็นยังไง นะครับก็เพื่อที่จะ สร้างความมั่นใจนะครับว่าอันนี้เป็นเรื่องจริง นะฮะที่ทำได้ไม่ไม่ใช่เรื่องที่ พูดไปอย่างนั้นไม่ใช่นะครับนะฮะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็เป็นความคิดเห็นนะคะคำกล่าวของคุณหินนววงศ์นะคะรองประธานคณะกรรมการบริหารสถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรมกรรมการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะที่ให้ข้อมูลกับเรานะคะในถึงการจัดงาน เอสโก Fair สองพันสิบสาม ที่ใกล้จะถึงนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านมากนะคะ และนี่ก็คือข่าวสารจากกระทรวงพลังงานนะคะที่ทำให้คุณผู้ชมทราบถึงการลงทุนในด้านภาคอุตสาหกรรมค่ะรวมไปถึงนะคะใครที่สนใจในภาครัฐและเอกชนนะคะอยากที่จะเข้ามาทราบข้อมูลสามารถที่จะเดินทางมายังงาน เอสโก Fair สองพันสิบสาม ได้นะคะซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะคะที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะและสำหรับวันนี้ TVC News และดิฉันลลิดาคำเป็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ